วันนี้เราจะมารีวิวรหัสกันนะครับทุกคน อันดับแรก วันนี้ผมจะมารีวิวรหัส โอเค มาดูที่เสื้อกันก่อนเลย ชุดก็จะมีประมาณนี้ หัว อันนี้ได้มาจากไหน ไม่รู้นะว่าผมได้มาจากไหน โอเค ประมาณนี้ อันนี้ ไม่ใช่ แล้วก็มี ลายเพ้นท์มี3อัน เอ้ย5อัน เสื้อก็จะมีเสื้ออะไรไม่แดงเสื้ออะไรไม่รู้เสื้อ7 ปีเสื้ออะไรไม่แดง เสื้ออะไรไม่แดง อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ ก็อันนี้อันนี้ นี้ คือ แล้วก็มีกางเกง กางเกงก็ ไม่ค่อยมีกางเกงไหนสวยมากเท่าไหร่ กางเกง แล้วก็รองเท้าอันนี้ มาดูที่ กินกระเป๋าก็ มีประมาณนี้ แล้วก็กล่องศพมีทั้งหมด18อัน นี่ได้จากบูย่าพัทนี่ก็ได้จากบูย่าพัท นี่ได้จากไหนไม่รู้ นี่ได้จากบูย่าพัทนี่ได้จากบูย่าพัทอันนี้ก็บูย่าพัทอันนี้บูย่า อันนี้ก็บูย่า อันนี้ ไม่ใช่บูย่าพัทนะนี่ได้จากอะไรไม่รู้ อันนี้ได้จากไหนนะ อันนี้ได้ ไอ้นั่นแท็กอะไรสักอย่างอันนี้ได้ตอนที่เล่นใหม่เลย ก็ร่มชูชีพมีทั้งหมด 10 อัน โอ้ ใส่อันนี้ดีกว่า แล้วก็แอร์บอร์ดมีประมาณนี้ เราไปเอาบอร์ดนี้มาจากไหนอะ มันก็ไม่เคยเห็น เพลงนี้ทั้งหมด 3 อัน เราไปกันต่อเลย เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ ท่าทาง มีทั้งหมด 8 ท่า มีท่านี้ ท่านี้ได้เมื่อ 6 ปี อันนี้ที่สุ่มฟรีเรากลับมาเล่นแล้วมันได้อะ เราเพิ่งกลับมาเล่นแล้วเราก็สุ่มแล้วมันได้จากนารูโตะ อันนี้ได้จากไหนไม่รู้ อันนี้จากขึ้นแรงแดง อันนี้เป็นกิจกรรมผู้เล่นกลับมาเล่น อันนี้แรงโก อันนี้แรงโก 4 คน ท่าพิเศษไม่มี ต่อมาโปรไฟล์ก็จะมีอันนี้ โอ้โห ปิดไว้ก่อนเลย อันนี้ที่เราชอบ โปรไฟล์ไม่น่าอยากรีวิวอะ ไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยชอบรีวิวโปรไฟล์เท่าไหร่แต่อยากรีวิวเฉยโอเคก็มีประมาณนี้ ใส่โปรไฟล์แบนเนอร์ประมาณนี้ โอเค พาหนะก็มีเป็น รถแลมโบกินี่หรือสปอร์ตไม่รู้ รถมอเตอร์ไซค์ไม่มี มีของแคน ได้จากแคน อันนี้ยังมีขายอยู่ไหมไม่รู้ อันนี้ได้จากดาบิค่าศูนย์ รถนี้ได้จากไหนไม่รู้สีประจำแดนไม่รู้อื่นๆสวยไหม แล้วก็เราจะมารีวิวตัวละคร เดี๋ยวแป๊บนึง
Boom boom, dash dash. I will always be faster.
เอิม
Boom boom, dash dash. I will always be faster.
ก็จะมี ตัวละครประมาณนี้เนาะ ขาดตัวละครหลายตัวเลย ที่ยังไม่มี <coughs> แล้วก็เราจะมารีวิว เป็นปุ่ม เอ้ยไม่ใช่เป็นซีน ตรงนี้อันนี้มีทั้ง โอ้โห skin นี้ก็กากเลย AK มีทั้งหมดหนึ่งอันนี้ไม่มี skin สกา มีหนึ่ง skin กอซ่ามีสอง skin ไม่ใช้ skin ไหน ความว่าไม่มี skin ก็ไม่ใส่ไม่มี ปืนยิงวินไม่มี skin คัดมามี skin แต่ทำไมไม่ใส่ ปืนนี้ไม่มี skin ปืนโครงกระดูกไม่มี ปืนนี้มีหนึ่ง skin ปืน P36 มีไม่มี skin ปืน SKS ไม่มี skin SVD ใช้สเต็ปนี้อยู่มันลั่น แล้วก็ปืนนี้มีหนึ่ง skin ก็ดีอยู่นิดเดียว อันนี้ปืน100 นัดมีหนึ่ง skin ไม่มี ปืนกลมือ UMP มีสาม skin นี้แจกฟรีเขาไม่ได้แจกฟรีแต่เราชอบใช้ skin นี้ MP5 มีหนึ่ง skin ปืนอะไรไม่รู้มีสอง skin ปืนนี้ไม่รู้จักมีหนึ่ง skin ปืนที่990 90นี่แหละหนึ่ง skin อันนี้ไม่มีคอมสันหนึ่ง skin ไม่มี ลูกซองเหรอไม่มีเลย sniper เฮ้ย snipe เหมือน ไม่รู้ ปืนพก ไม่มี แล้วก็อาวุธ อันนี้แตงโม จำได้นี้มันต้องเติมแต่นี้แลกพกให้สงกรานต์ ได้ฟรี แล้วอันนี้จากดาบพิฆาตอสูร อันนี้จากดาบวิทยาพาอะไรสักอย่าง ได้จาก5 ปี แต่ไม่รู้ นี่แท็กไทยรอส7 ปี อันนี้จากฉลองเปิดเทอม อันนี้ผู้เล่นใหม่ อันนี้ก็ได้จากไทยรอส อันนี้ได้จากแต่งไอ้วันวาเลนไทน์ได้จากอะไรไม่รู้ ยังไม่ใส่ ต่อไประเบิดมีนี่ อันนี้ได้จากเปิดเทอม บูย่าพาสอันนี้ผู้เล่นใหม่ อันนี้ได้จากระเบิด5 ปี แต่เราชอบใช้อันนี้ที่สุดอะ ไอวอลเหรอจินนี่นารุโตะไอวอลเนตรวงแหวน ไอวอล7 ปีไอวอล วัน ไอวอลเปิดเทอม ไอวอลมาชิบะ วอลบูย่าไอวอลธรรมดา ลืมรีวิวอะไรไปแล้ว นะ เอาเหมือน โอเค วันนี้เรามารีวิวแค่นี้แหละ เต็มเลย เต็ม โอเค เราจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย